ไม่แออัดแน่นอนครับโล่งๆเลยสุดหาดโล่งๆ โอ้แล้วสวยจังเลยครับ มีมาไลฟ์สด ติ๊กต็อก เล่นกีตาร์ด้วยฮะเดี๋ยวพาดูตรงนี้ครับทำเลสวยมาก ผมจะเอาละแต่พอดีลูกสาวเขาจะ เขาจะเล่นน้ำทะเลนะก็เลยต้องตามใจครับ นี่ครับ นี่คือจุดแบบ วิวแบบป่าๆเลยฮะ คือถ่ายถ่ายคอนเทนต์ทำรูปสวยมาก เนี่ยฮะตรงนี้คือจุดที่ถ่ายถ่ายรูปสวย ถ่ายรูปสวยนู้นครับน้องพี่ๆอยู่ตรงนั้นโอ้โหนี่นี่ดูครับ นี่อย่างสวยครับ นี่คือจุดที่ที่สวยฮะ กลางคืนสวยมากถ่ายรูป เสียงไก่ป่าลั่นแล้ว เขาอีกขึ้นเขาอีก ขึ้นเขาอีกอืมนี่นี่รถเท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  นี่ครับนี่วงหนึ่งปาร์ตี้ โซนนี้ก็เป็นโซนแบบคนชอบป่าๆนะครับ ส่วนหน้าหาดก็มีเหมือนเดิมนะฮะ แต่โล่งครับไม่แออัดอยู่ได้ครับ นี่ไม่แออัด ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับโอ้โหยังดี แค่อาบน้ำได้ฉี่ได้ก็พอแล้ว หน้าหาดครับโซนนี้หน้าหาด นี่ครับ ครับ สายลุย แคมเปอร์แคมเปอร์ครับอยู่นี่ครับ สวัสดีครับรถสวยรถสวย มาแล้วฮะมึงมาตั้งแล้ว มีนอนเต็นท์เต็นท์เล็กเต็นท์ใหญ่ราคาเดียวนะฮะคิดเป็นหัวหัวละร้อยเอง หัวละร้อยเพื่อน ไฟใช้ฟรี โอ้อินเดียน พีดาริโดอินเดียนแดง เราพาไปสุดหาดเลยครับ สุดนะฮะแต่ไม่แออัดครับไม่เงียบไม่เหงา ก็คือไม่แน่นนะฮะอยู่ได้นี่ครับของผมอยู่ตรงนี้ วันนี้นอนเต็นท์ครับอยากนอนเต็นท์เอาเต็นท์ใหญ่เลยวันนี้จัดมาเต็มเต็มชุดเต็มสูบ ก็จะสุดหาดอยู่ตรงนี้นะฮะมีเจ้าหน้าที่นั่งอยู่ตรงนู้นนะฮะเฝ้า นี่ฮะสุดหาดนี่ครับ ไปถึงแล้ว
เหงาเหงาเหงา
เดนนี่มันหาได้ทุกอย่างจริง
ทำยังไงจะได้กินวันนี้
ซื้อของแพงมากินไม่มีที่เปิดโถชีวิตฉัน เฮ้ย งัด นึกว่ามันจะออกอืมลงไปเรื่อยแล้วครับพี่น้อง
น่าจะได้ดันดันเข้าไปข้างในแล้วแหละ ต้องเปิดยังไงอะ
ศัพท์นิรภัยที่เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ทุกสามวัน ขึ้นอยู่กับอัลกอริทึมของแต่ละวัน มีแค่ฉันกับคนสำคัญอีกสองสามคนที่รู้อัลกอริทึมเนี่ย
บนเลย
เยี่ยมเลย
แลงมาก็หาเลาะใส่เบ็ด ย้านสิเฮ็ดให้เจ้าอายคน ฉันแค่ต้องห่วง ว่าฉันนั้นลาฉัน มาเกื้อ
ที่นี่สงบครับคนไม่เยอะ